สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาพูดถึงวิธีการไปทะเลทรายนะครับสำหรับวิธีการไปทะเลทรายคลิปที่แล้ววิดีโอที่แล้วนะครับก็กราบขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากจำข้อมูลสับสนนะครับมาวันนี้เราจะมาแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องกันนะครับ วิธีการไปทะเลทรายเริ่มแรกนะครับ เราจะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า bundle ของ Community Center นะครับ Community Center อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไป พอออกจากบ้านไม้เราเลี้ยวขวานะครับ พอเราเลี้ยวขวาแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ ไอ้ตรงนี้ตั้งใจฟังนะครับตั้งใจฟังเพราะเนื่องจากว่าบางทีผมทำวิดีโอมาแล้วแล้วก็ยังมีคนถามอยู่อีก อันนี้คือ Community Center นะครับ อันดับแรกนะครับถ้าเราเข้ามาเริ่มเกมใหม่ๆไม่มีอะไรเลยนะ เราก็ต้องมาคุยกับกระจกนี่ครับคลิกขวาคุยกับกระจก พอหลังจากเราคุยกับกระจกนี้เสร็จใช่ไหมครับเราก็ไปทำอะไรก็ได้ใน1วันแล้วก็พอวันรุ่งเช้า เราก็จะได้จดหมายจากพ่อมดนะครับ แล้วก็ให้เราไปหาพ่อมดนะครับ อย่างยกตัวอย่างก็คือผมมาที่นี่ผมมาคุยกับกระจกวันที่28ใช่ไหม แล้วก็พอวันที่1วันถัดไป ผมก็จะได้รับจดหมายจากพ่อมดพ่อมดอยู่ไหนนะครับผมก็จะพาไปเลยนะครับก็ ยังมีคนถามทางอยู่นะครับว่าไปยังไงครับไปยังไงก็เราจะ เดินไปดูตรงๆเลยครับตรงๆครับก็ เมื่อกี้บ้านเราอยู่จากทางนี้ใช่ไหมครับเราก็กลับบ้านเรา ก็เราต้องไปที่บ้านเราก่อนนะครับหรือว่าจะไปทางอื่นก็ได้แต่ผมมาทางนี้แล้วกันนะ ก็พอไปที่บ้านเราก็เดินลงมานะครับเดินลงมา เรื่อยๆ โอ้ยติดม้านี่แบบซอกหรือซอกเล็กเข้าไม่ได้นะครับก็ลงมาใช่ไหมครับเลี้ยวซ้าย เนี่ยครับเลี้ยวซ้ายเลียบทางน้ำเลย อันนี้ร้านนี้จะออกมาทุกวันศุกร์กับวันอาทิตย์นะครับก็จะมีของดีๆขายนะครับ ก็จะมีของดีๆขายก็ มาซื้ออะไรได้ครับ ก็เดินลงมาครับพอเรามาทางด้านซ้าย อันนี้มาผมเข้ารูนี้ไม่ได้ก็เลยต้องมาทางรูนี้ปุ๊บเข้ามาพอเข้ามาเสร็จใช่ไหมครับคุยกับมันคุยงงเงงงงเงงงูงิงงูงิงตุ้งติ้งคุยเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ ไป ที่ Community Center เหมือนเดิม อันนี้ไม่ต้องมาบ่นผมนะว่าผมพูดอะไรงุงงิงงุงงิงก็ถ้าไม่พอใจอะไรก็ปิดไปเลยนะครับ อันนี้เราจะทำให้ดูแบบไม่ตัดออกแล้วนะครับเพราะเพื่อกันความงงนะครับ เราก็ไป Community Center อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายของที่ต้องใช้ปลดล็อก บันเดิลนะครับ ก็เรากลับ Community Center นะครับก็ทางนี้ครับเมื่อกี้ โอ้อยู่นี่ เสร็จแล้วเราก็สามารถคุยกับกระจกได้นะครับพอคุยกับกระจกเราก็จะเกิด อีเวนต์อะไรขึ้นมา ปกติเวลาคุยแล้วมันจะไม่มีอะไรเลยอะแต่พอคุยแล้วมันจะเป็นหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ bundle ที่เราจะต้องปลดนะครับเราต้องปลด bundle อันนี้นะครับก็คือ bundle ของฤดู fall นะครับ งั้นฟังดีๆนะครับ ถ้าเราจะไปทะเลทรายนะครับอันดับแรกเราก็คือเราต้องเล่นให้ถึงฤดู fall นะครับฤดู fall คือฤดูใบไม้ผลิฤดูไหนฤดูที่3นะครับฤดูแรกก็ spring 2 summer 3ก็ fall นะครับพอถึงฤดู fall ใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถหาของที่มาใช้ทำ bundle ตรงนี้ได้ครับของนั้นคืออะไรมีทั้งหมด4อย่างด้วยกันครับอย่างแรกนี่เลยครับแบล็คเบอร์รี่นะครับอย่างที่2ก็คือ อันนี้นะครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้และอันนี้ผมขี้เกียจพูดแล้ว ก็4อย่างนี้หาจากไหน4อย่างนี้ สามารถหาได้บริเวณรอบเมืองเลยครับรอบเมืองเมืองเนี่ยเมืองเราเนี่ยก็เนี่ย รอบเมืองคืออะไรรอบเมืองคือเดินเดินอยู่ในเมืองละแวกเนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหมเดินแล้วก็เจอแล้วเนี่ย ก็เก็บไป มันก็จะมีผลพวกนี้ตกอยู่เรื่อยๆนะครับตามกระจายตามบริเวณเมืองนะครับไม่ต้องไปปลูกอะไรนะครับ รวมถึงเห็ดด้วยนะครับเห็ดนี้ เราจะหาจากไหนได้ก่อนใช่ไหมครับ ก็มีคนมาถามว่าปลูกเห็ดปลูกไง เห็ดนี้คือ ต้องมีคนเอามาให้นะครับ ก็เขาจะเป็นเขากำลังทำวิจัย กับเห็ดแล้วเขาก็ถามเราว่าจะเอาอะไรระหว่างเห็ดกับ ค้างคาวถ้าตอบเห็ดไปนะครับตรงถ้ำนี้ครับนี่ เนี่ยครับเห็ดนี่แหละครับ แล้วใครจะเป็นคนเอามาให้อันนี้ video นี้ผมจะ ยาวกว่า video อื่นนิดนึง นี่ครับ เอามาให้นะครับบ้านเขาอยู่ไหนนะครับ บ้านเขาอยู่นี่นะครับ Carpenter Shop นะครับลองไปหาดูได้นะครับ ก็ถ้าเกิดอันนี้ผมไม่รู้นะว่าทำไงเขาถึงให้มาน่าจะแบบหัวใจถึงตามที่กำหนดนะครับเขาก็จะให้มาอะไรแบบนี้เขาก็จะเลือกระหว่างเห็ดกับ ค้างคาว ก็เราก็เลือกเห็ดมาก็ได้เห็ดนี้มาส่วน3อย่างที่เหลือก็อย่างที่บอกไปครับหาได้บริเวณรอบบ้าน โอ้ยม้าอยู่ไหนวะ หาได้บริเวณรอบบ้านรอบเมืองเลยครับ ก็เดินลองหาดูพอเราทำ bundle นี้เสร็จใช่ไหมครับเราต้องไปทำอีก bundle หนึ่งนะครับ อีก bundle หนึ่งเดี๋ยวผมจะ เดินไปด้วยความเร็วเสียงนะครับเสียงแสง เอาสักอย่าง ก็ผมก็จะกลับไปที่ Community Center นะครับ ก็มานี่ พอเราทำ bundle ตรงนี้เสร็จหาของปุ๊บ ของนี้ก็คลิกขวาตรงนี้กดเข้าไปตรงนี้ครับเนี่ยกด แล้วก็เอาของเนี่ยลากใส่ลากใส่ถ้าของมันเหมือนกันแล้วก็ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้พอครบเสร็จปิด ไอตัวเล็กๆอะ ตัวเล็กๆอยู่ไหนวะเนี่ยพวกเนี้ยมันจะเดิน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 แล้วก็มีกระจกปลดออกมาครับก็กระจกห้องที่เราจะทำไปทะเลทรายคือห้องนี้นะครับ ก็คุยกับกระจกตรงนี้ครับแล้วก็ใช้ตังค์ทั้งหมดใช้เงินทั้งหมด 42,500 G นะครับในการปลดล็อกไปทะเลทรายนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมขอสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราต้องถึงฤดู Fall ก็คือฤดูที่ 3 ก่อนนะครับเราถึงจะสามารถไปทะเลทรายได้นะครับ เพราะว่าของที่ไปทะเลทรายมันอยู่ฤดูนั้น เกือบหมดต้องบอกว่าเกือบหมดเพราะไอ้เหี้ยนี้มัน หาก่อนได้ พอหลังจากนั้นเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ไปห้องที่ผมไปเมื่อกี้ก็ใช้เงินทั้งหมด 42,500 G ขอย้ำ 42,500 G ในการปลดทั้งหมดเลยนะครับมันจะมีอันเล็กอันย่อยๆๆๆก็ใช้ตังค์ปลดเสร็จแล้วก็เนี่ยครับก็ไปได้ก็คุยกับไอ้นี่ จ่าย500ป้าแผมก็พาไป ป้าแผมก็มีรายได้นะครับ ก็หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ